ค่ะ เอาใส่ถุงเหรอคะ ที่นี่ อ๋อ เส้นอะไรบ้างนะลืมละ เธอไปให้หลวงพ่อ เพราะว่าหนูกินไม่
ชาติเป็นไงบ้างครับพี่
อร่อยอยู่ครับ
เหรอ เคยมากินบ้างไหมเนี่ย
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
ครับ
อืม
ให้เยอะอยู่ครับ20 บาท
อ๋อครับ
กินแบบจุกๆครับ
อ๋อ
จะขึ้นมาเลย แกมี ทุนหน่อยนึงแกขายเลย คนจนไม่มีแกก็ให้กิน เนี่ยเหมือนเราเนี่ย
เป็นยังไงคะลูกค้า
อร่อยอยู่ครับ
ค่ะ ต้องคุ้มไหมคะ20 บาท
คุ้มครับเหมือนกับ40 บาทเลยครับ
<laughs> ค่ะ
ชามหนึ่งอิ่มอร่อยอยู่ครับต้องเบิ้ลครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ต้มยำอีกชามหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวบอกต่อไปเดี๋ยว ให้คนเข้ามาอุดหนุน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่สนามชัยเขต โอ้101มันจะไปมาไหวอะไร สุขสวัสดีบรรดาญาติโยมนะที่ได้ชม นะรายการนี้อยู่นะก็ร้านก๋วยเตี๋ยวใบบุญคุณพระช่วย นะต้นกำเนิดเกิดมาก็ด้วยท่านพระครูพิจิตรสารการ หรือว่าท่านครูบามนขังนะที่ญาติโยมรู้จักกันดี เจ้าอาวาสวัดหัวว่าสามัคคีตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะท่านมีนะโครงการใบบุญคุณพระช่วยเนี่ย นะก็มาหลายปีแล้วไปช่วยเหลือน้ำท่วม นะตั้งแต่จังหวัดเชียงราย พิษณุโลก สุโขทัย ปราจีนบุรีนะสมัยก่อนจะมีโรงทานพร้อมด้วยชุดแม่ครัวทั้งหมด ทีมแม่ครัวใบบุญคุณพระช่วย จะไปทำข้าวกล่องทำข้าวหนมทำอาหารแจก ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะในหลาย ๆ ที่หลาย ๆ จังหวัดนะปัจจุบันนี้ก็ลดหมดแล้วน้ำนะก็เลย ตั้ง ก๋วยเตี๋ยวทุกเมนู 20 บาท นะก็เนื่องด้วยพระวัดหัวว่าของเรามีจำนวนเยอะ ตอนนี้ก็มีประมาณ 24 รูปแล้วตอนนี้นะเพราะว่าเราแม่ครัวเราเนี่ยจะทำเลี้ยงเพลประจำ ทำเลี้ยงพระตอนเพล ก็เลยเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว นะโดยความคิดของท่านครูบามนขังเจ้าอาวาสวัดหัวว่าสามัคคี นะเปิด 20 บาททุกเมนู